ไทยเสริมเขี้ยวเล็บ ปิดดีล Barax MX ระบบป้องกันภัยทางอากาศสุดล้ำจากอิสราเอล กองทัพอากาศไทยสร้างความฮือฮาโดยการตัดสินใจเลือก Barax MX จากบริษัท Israel Aerospace Industries หรือ Israel Aerospace Industries ของอิสราเอล เพื่อเข้าประจำการภายใต้โครงการระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการ IADS โดยมีมูลค่าสัญญาประมาณ 3,440 ล้านบาท หรือ 107 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือเป็นการอัปเกรดระบบป้องกันฐานบินครั้งใหญ่ที่สุดในรอบกว่า 20 ปี ทำไมต้อง Barax MX ข้อดีเด่น สถาปัตยกรรมแบบ modular หรือ Modular Architecture ระบบนี้มีความยืดหยุ่นสูง สามารถเลือกติดตั้งขีปนาวุธได้ถึง 3 ระยะ คือ 35 กิโลเมตร 70 กิโลเมตร และสูงสุด 150 กิโลเมตร ตามงบประมาณและความคุกคาม ครอบคลุม 360 องศา คือใช้การยิงในแนวตั้ง หรือการยิงในแนวดิ่ง หรือ Vertical Launch ทำให้สามารถสกัดกั้นเป้าหมายได้จากทุกทิศทาง โดยไม่ต้องหันแท่นยิง เรดาร์อัจฉริยะ หรือ AESA Radar มาพร้อมกับเรดาร์แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้มากกว่า 500 รายการพร้อมกัน และทนทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ Anti-Jamming ผ่านสมรภูมิจริง หรือ Battleproof ระบบนี้ได้รับความเชื่อมั่นสูง หลังจากประสบความสำเร็จในการสกัดกั้นขีปนาวุธและโดรน จากการโจมตีของอิหร่านเมื่อกลางปี 2025 ในปฏิบัติการ Rising Lion ประโยชน์ที่ประเทศไทยจะได้รับ การป้องกันแบบหลายชั้น หรือ Multi-Layer Defense ช่วยเติมเต็มช่องว่างในการป้องกันภัยอากาศระดับปานกลางถึงสูง หรือ HIAMAD ปกป้องฐานทัพอากาศและสถานที่ยุทธศาสตร์สำคัญจากขีปนาวุธร่อน และโดรนมหิสมัย รับมือภัยคุกคามข้ามพรมแดน เพิ่มขีดความสามารถในการตอบโต้ขีปนาวุธระยะไกล และระบบจรวดหลายลำกล้องของประเทศเพื่อนบ้าน จึงมีพิสัยยิงได้ไกลถึง 130 ถึง 700 กิโลเมตร การบูรณาการเครือข่าย ระบบนี้สามารถเชื่อมต่อกับโครงข่ายเรดาร์และระบบบัญชาการที่มีอยู่เดิมของไทยได้อย่างไร้รอยต่อ และมีแผนขยายผลไปยังกองทัพบกและกองทัพเรือในอนาคต ความคุ้มค่าระยะยาว ด้วยอายุการใช้งานที่คาดการไว้อย่างน้อย 30 ปีทำให้เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าต่อความมั่นคงของชาติ ในสภาวะภูมิรัฐศาสตร์ที่ตึงเครียด